เมื่อคืนไม่ได้นอนเปล่าอาการเลยไม่ตกปลาเลยแบบเก่งๆอ่ะ
ใครอะ
พี่อะ
เมื่อคืน
เมื่อคืนวาน
มั้งเบอร์ใช่ไหม
ใช่เหมือนตื่นสนามอ่ะ
ตีไม่แม่นเนี่ยตามันจะแบบไม่ใสอย่างนี้ไง ตีไปก็แบบตาผ้ามัว เดี๋ยวยุ่งกันหนึ่งเลย หนึ่งเต็มอยู่หนึ่งเต็มอยู่
เก็บทรงไม่เคยอยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไปหัวสมองลื่นไหลกูก็เมามากมายฉัน พี่กลัวเมาจัด เมาเป็นประจำและกูก็ยังยำและกูยังเติมเติมอยู่ที่เดิมๆแต่มันก็ตรงกูก็เซ อยากจะพาเธอไปทะเล
ใช่
ไม่มีตังค์จะเพย์กูจะเป็นกูเป็นไซมันก็เอเธอแฟนเก่าเธอไม่ค่อยโอเคมันก็พอไม่ต้องกลัวก็จะเทถ้าเธอมองก็จะพาเธอไปนอนทำมันก็เธอเป็นนางเอกในละคร
โอ้โหไต่ เขาชี้หมายเขาบอกตีให้ผมทีนึง
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ก็เมาอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไปหัวสมองลื่นไหลกูก็เมามากมาย
แน่ นี่ครับไปสปินตีน้ำดังมากน้ำลึกนะครับเนี่ย
พี่กูเมา
นี่ครับไปสปินนี่หมุนมาอย่างกับใบพัดเลยนะครับ
และกูก็ยังยำและกูยังเติมอยู่ที่เดิมๆแต่มันก็ตรงกูก็เซอยากจะพาเธอไปทะเล
Hunter V5 อีกแล้ ว
เธอไม่มีตังค์พอจะเพย์กูจะแบกกูแบกใส่มันก็เอเธอเอาแฟนเก่าเธอไม่ค่อยโอเคมันก็พอไม่ต้องกลัวก็จะเทถ้าเธอเมาก็จะพาเธอไปนอน
ไม่นั่นหรอก มันเพิ่งจะเล่น
เหี้ย
จัดของไม่จัด
ฮะ
ของไม่จัด
อะไร
ของไม่จัดข้างล่างปกติ
ข้างล่างเหรอ
ใช่
Hunter V5 ครับ เกือบจะดาบวะเนี่ยไม่ดาบวะ ตัวมันยาว คือลงคอไปเลยครับอันนี้มันเป็นเช้ามืดนะครับผมไม่เห็นด้วย ตาลายด้วยเพิ่งตื่นไม่เห็นว่ามันกัดโดนหรือไม่โดน เห็นสายมันวิ่งเข้าวัดเลยครับ อันนี้เราก็มาอยู่ คลองอะไรก็ไม่รู้ครับ จังหวัดนครปฐม วันนี้ผมก็มากับนี่ไต่พล
สวัสดีครับเป็นไตวันนี้เป็นไตเมื่อวาน
นี่ครับ ไปสปินตีน้ำดังมากน้ำลึกนะครับเนี่ย แต่ก็ยังเรียกมันมากินได้โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V5 ถ่ายรูปครับ พอปล่อยเลยปล่อยเลย
พี่จะย้ำเหรอ พี่จะย้ำเหรอ
เห็นตัวใหญ่นะครับ
มันได้เหยื่อไปแล้ว
ฮะ
มันได้เหยื่อไปแล้ว
ได้มันก็กิน โอ้ยเหี้ยตีไม่ถึงเนี่ย ไม่ใช่ถ้ากูตี อะไรครับ นี่ไงว่าอะไรวะ อุ้ยดีหลุดบนเรือ เมื่อกี้ตีเห็นปลามันกัดข้างในนะครับ พอลากเหยื่อออกมาไกลๆเนี่ยปกติมันไม่น่าจะมากินถึงเรือนะครับ
ไม่ถึงแล้วกัดที่ตรง เรากินเลย
นี่ครับ Hunter V5 นี่ ไปสปินเรียกปลาดูดิปลาอยู่ตรงนู้นไล่วิ่งไล่มากัดตรงนี้ครับ โอเคฝากผลงานไว้ด้วย ไซส์สักครึ่งโลได้ครับ นี่ก็ตัวที่2แล้วครับเดี๋ยวหาตัวต่อไปโอเค Hunter V5 เยี่ยม
โอ้ยอยากอยู่ตรงนี้นานๆ ปล่อยให้พี่หมิงร้อนอย่างเดียว
ไม่เป็นไรแล้วกูร้อนแต่ลูกเมียกูสบายอ่ะไม่เป็นไรแล้วกูร้อนแต่ลูกเมียกูสบายอ่ะ
นี่
It's the motherfucking Eagle Double G.
คนแปะตะลิ่งเลยอันนี้มันไม่มีอะไรอ่ะ เนี่ยแปะแล้วไปนู่นเลย หรือว่ามันจะไกลไปนู่นแล้วมานี่
พี่ตี พี่ตีนั่นให้ผมมัน
นะ
ไอเนี่ยไอตรงเนี้ยมุมเนี้ย
ไหนวะ
เนี่ยตรงต้น นั่นแหละ เนี่ยใช่
โอ้โหไต่เขาชี้หมายเขาบอกตีให้ผมทีนึงแน่
โอ้ไซดีอ่ะ โอ้โห
เอ้าเหี้ยหลุดไปเลย
กระแทกเรือหลุดเลย
<laughs> เอาใหม่ครับ
น่าจะเป็นที่ใบมันดึงน้ำพี่ รอดแล้ว
ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ แดดร้อนๆเนี่ย ผมก็ยังใช้ใบสปินเนี่ยเรียกมันออกมากินได้นะครับ กับคลองเนี่ยเป็นคลองใจกลางเมืองนครปฐมนะครับ น้ำลึกนะครับเนี่ย แต่ตัวเล็กไปหน่อย โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V5
เมาจัด เมาเป็นประจำและกูก็ยังยำและกูยังเติมเติมอยู่ที่เดิมๆเดิมไม่ค่อยตรงกูก็เซ อยากจะพาเธอไปทะเล เธอไม่มีตังค์พอจะเพย์กูจะแบกกูแบงใส่มันก็เอเธอเอาแฟนเก่าเธอไม่ค่อยโอเคมันก็พอไม่ต้องกลัวว่าจะเทถ้าเธอเมาก็จะพาเธอไปนอนทำแล้วก็เธอเป็นนางเอกในละครแต่ว่าเธอน่ะก็เมาในทุกตอนเก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็